ปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสังคม แต่ทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพสำหรับผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติด ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อช่วยให้พวกเขากลับมามีชีวิตที่มั่นคง และเป็นกำลังสำคัญของสังคมอีกครั้ง อดีตเป็นบทเรียน ปัจจุบันคือโอกาส อนาคตเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมสาขาอำเภอบัวใหญ่ ได้ดำเนินการโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพสำหรับผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการสนับสนุนการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เคยมีประวัติการใช้ยาเสพติด ให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมั่นคง โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน ลดโอกาสในการหวนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครั้ง ผ่านการให้เงินสนับสนุนในการเริ่มต้นอาชีพ กิจกรรมดังกล่าวมีการมอบเงินทุนให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดที่มีความตั้งใจในการประกอบอาชีพ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้ผู้ผ่านการบำบัดสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอย่างเข้มแข็ง โครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
ผมขอขอบคุณครับนายอำเภอ บัวใหญ่และข้าราชการทุกคน ที่ ให้ผม ฟื้นฟูเขาเป็นคนดีต่อไปนี้ผมเป็นคนดีของสังคมครับ
โอกาสครั้งใหม่คือก้าวแรกของชีวิตที่ดีกว่าเดิม